ในยุคที่หลวงปู่มั่น ภูริทัตโตยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของเหล่าศิษยานุศิษย์สายกรรมฐานนั้น พระป่าผู้แสวงหาความพ้นทุกข์ต่างออกธุดงค์แยกย้ายไปภาวนาในถิ่นทุรกันดาร บางองค์จำพรรษาในป่าลึก บางองค์อยู่บนภูเขาเพื่อฝึกจิตใจให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวง ในบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายของหลวงปู่มั่น มีสามองค์ที่เปรียบเหมือนดวงแก้วสามดวงแห่งเมืองเลย ได้แก่ หลวงปู่ชอบ ฐานสโม หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่หลุย จันทสาโร ทั้งสามต่างเป็นผู้สืบสายธรรมแห่งพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น และต่างก็เข้าถึงวิมุตติธรรมในภายหลัง ก่อนที่หลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ขาวจะเดินทางเข้าสู่หนองผือเพื่อกราบหลวงปู่มั่น ท่านทั้งสองได้ยินข่าวว่า หลวงปู่หลุยเพื่อนสหธรรมิกกำลังจำพรรษาอยู่ที่บ้านดงคำโพ จังหวัดสกลนคร ด้วยความระลึกถึงและเคารพในมิตรธรรม ท่านทั้งสองจึงแวะไปเยี่ยมเยียน เมื่อไปถึงหลวงปู่หลุยต้อนรับอย่างอบอุ่น เป็นภาพงดงามที่พระผู้ปฏิบัติธรรมจริงมาพบกัน ไม่มีถ้อยคำโลกี มีแต่ความสขุม นุ่มนวล เต็มด้วยเมตตาและธรรมะ หลวงปู่หลุยถามด้วยความห่วงใยว่า การภาวนาของหมู่เพื่อนเป็นอย่างไรกันบ้าง หลวงปู่ชอบและหลวงปู่ขาวเล่าเรื่องการภาวนาอย่างเปิดใจ เมื่อหลวงปู่หลุยฟังจนจบ ท่านถึงกับกล่าวว่า อาจารย์ชอบกับอาจารย์ขาวเข้าถึงธรรมแล้วนั้น พ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ท่านก็เคยเล่าให้ผมฟัง เพียงแต่ผมอยากได้ยินจากปากของท่านทั้งสองเท่านั้น คำนั้นสะท้อนความจริงใจอันประเสริฐในหมู่ผู้บวชเพื่อธรรม ไม่มีความอิจฉา ไม่มีการเปรียบเทียบ มีแต่ความปีติที่เพื่อนร่วมธรรมได้ถึงธรรมก่อนตนเอง หลวงปู่หลุยถึงกับกล่าวว่า จากนี้ไปก็เหลือแต่ผมเท่านั้นที่ยังต้องเพียรต่อไป เพื่อให้ถึงซึ่งหลักชัยเหมือนหมู่คณะ ขณะหลวงปู่ชอบกำลังสวดมนต์ภาวนาอยู่ในกุฏิเงียบสงัด ได้ยินเสียงคนเดินขึ้นบันได ท่านเปิดประตูออกไปดู เห็นหลวงปู่หลุยนั่งรออยู่หน้าห้อง หลวงปู่ชอบจึงถามว่า อาจารย์หลุยมาหาผมดึกดื่นค่ำคืนป่านนี้มีอะไรหรือ หลวงปู่หลุยตอบอย่างอ่อนน้อมว่า ผมมาขอปรึกษาเรื่องธรรมกับอาจารย์ชอบ หลวงปู่ชอบถึงกับนึกแปลกใจ เพราะหลวงปู่หลุยเป็นผู้ใหญ่ในธรรม เป็นพระผู้ทรงปัญญาและมีพรรษามากกว่า แต่ท่านกลับมีจิตอ่อนน้อม ไม่ถือมั่นในสมมุติ แสดงให้เห็นถึงความจริงใจของนักภาวนาแท้ ที่ไม่ยึดถือว่าตนรู้หมดแล้ว หลวงปู่หลุยเล่าเรื่องการภาวนาของท่านให้ฟังโดยละเอียด แล้วขอให้หลวงปู่ชอบช่วยแนะนำ หลวงปู่ชอบจึงให้โอวาทว่า อาจารย์หลุย ตอนนี้ควรพักภาระงานภายนอกไว้ก่อน ให้มุ่งมั่นกับงานภายในเพียงอย่างเดียว คือการภาวนาให้ถึงที่สุด แต่หลวงปู่หลุยตอบด้วยใจผูกพันว่า ตอนนี้ผมยังเป็นห่วงท่านอาจารย์มั่นอยู่ ยังมีภาระดูแลพระเณรที่หนองผือ ต้องช่วยครูบาอาจารย์ก่อน เมื่อสิ้นภาระนั้นแล้ว ผมจะเร่งเพียรให้เต็มที่ คำพูดนี้เต็มไปด้วยกตัญญูธรรม และความเสียสละของศิษย์แท้ในสายหลวงปู่มั่น แม้รู้ว่าต้องเพียรทางจิต แต่ก็ยังไม่ละหน้าที่ของผู้ดูแลพระเณร ดูแลครูบาอาจารย์ที่ชราภาพแล้ว ต่อมาเมื่อองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตละขันธ์เข้าสู่นิพพาน หลวงปู่หลุยก็วางภาระทั้งหมด ปล่อยวางกิจภายนอก ออกธุดงค์วิเวกอย่างอิสระ เป็นอนาคาริกผู้ไม่ยึดติดสถานที่ ท่านธุดงค์ไปตามภูเขา ป่าลึก ถ้ำ และธรรมชาติอันสงบงาม ในเขตบึงกาฬ หนองคาย ภูทอก ภูสิงห์ ภูลังกา ภูวัว แต่ละแห่งล้วนเป็นสำนักภาวนาที่เต็มไปด้วยพลังแห่งธรรม ณ ถ้ำบูชาภูลังกา ท่านได้สำเร็จวิชาม้านกาย ทำลายกาม เป็นการตัดรากกิเลสอันหยาบออกจากจิตโดยสิ้นเชิง จากนั้นจิตของท่านก็เบาสบาย ประหนึ่งหลุดจากพันธนาการของโลก ต่อมาท่านทราบข่าวว่าหลวงปู่ชอบกลับมาพำนักอยู่ที่เมืองเลย หลวงปู่หลุยจึงเดินทางไปเยี่ยมเยียนอีกครั้ง สององค์ได้สนทนาธรรมกันอย่างลึกซึ้ง เป็นการพบกันของผู้รู้ธรรมแท้ทั้งคู่ หลวงปู่หลุยจำพรรษาหลายปีในเมืองเลย ทั้งที่ภูบ่อบิด ถ้ำผาบิ้ง และวัดถ้ำแก้งยาว สุดท้ายท่านบรรลุวิมุตติธรรมสมบูรณ์ที่ถ้ำแก้งยาว เมื่อเดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยเก้า เป็นพระอรหันต์องค์ที่สามในสายหลวงปู่มั่นแห่งเมืองเลย ต่อจากหลวงปู่ชอบ และหลวงปู่แหวนสุจิตโน เรื่องนี้แม้เป็นเพียงการเยี่ยมเพื่อน แต่ซ่อนอยู่ด้วยแก่นธรรมลึกซึ้ง หนึ่ง มิตรธรรมคือของวิเศษ มิตรที่ดีไม่ใช่เพื่อนที่คอยชมเรา แต่คือเพื่อนที่เตือนเราให้กลับมาภาวนา ในเส้นทางธรรม การมีกัลยาณมิตรคือสมบัติอันประเสริฐที่สุด หลวงปู่มั่นเคยสอนว่า กัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ เพราะเมื่อมีเพื่อนดีใจจะไม่หลงทาง ในทางโลกก็เช่นกัน เพื่อนดีคือผู้พาเราใกล้ธรรม ใกล้ความสงบ ไม่ใช่ผู้พาเราไปใกล้ความทุกข์ ความอ่อนน้อมคือประตูของปัญญา หลวงปู่หลุยอาวุโสกว่า แต่กลับมาขอคำแนะนำจากหลวงปู่ชอบ นี่แหละคือปัญญาแห่งผู้รู้จริง ผู้ที่ยิ่งรู้ยิ่งถ่อมตน ยิ่งสูง ยิ่งโค้งต่ำ คนที่อ่อนน้อมไม่ใช่คนด้อยค่า แต่เป็นผู้มีใจใหญ่พอที่จะรับความจริงได้ เสียสละเพื่อผู้อื่นคือธรรมของผู้ใหญ่ แม้หลวงปู่หลุยจะใกล้บรรลุธรรม แต่ท่านยังเลือกอยู่ดูแลหลวงปู่มั่นและหมู่คณะ เพราะเห็นคุณของครูบาอาจารย์มากกว่าความสำเร็จส่วนตน ธรรมนี้สอนเราว่า การทำเพื่อตนเองคือความดีขั้นต้น การทำเพื่อผู้อื่นคือความดีขั้นสูง วางภาระภายนอกเพื่อภาวนาภายใน หลวงปู่ชอบสอนว่า พักภาระภายนอกไว้ก่อน นี่ไม่ใช่หมายถึงละทิ้งโลก แต่หมายถึงวางใจจากโลก ในชีวิตคนเราก็เช่นกัน หากไม่รู้จักวางบ้าง ใจเราจะไม่มีวันได้พักจริงๆ วางสิ่งไม่จำเป็น วางความยึด วางความคิดเกินจำเป็น จึงจะได้พบความว่างที่มีความสุข ความเพียรไม่หยุดคือทางสู่ความหลุดพ้น หลวงปู่หลุยเพียรไม่หยุด แม้ถึงบั้นปลายก็ยังไม่วาง จนในที่สุดท่านก็ถึงที่สุดแห่งธรรม ในโลกนี้คนเก่งอาจไม่สำเร็จ แต่คนเพียรไม่ถอยไม่มีวันแพ้ เพราะเพียรคือหนทางเดียวของผู้ต้องการหลุดพ้นจากความทุกข์
ข้อคิดชีวิต ตอนแวะเยี่ยมสหธรรมิกหลวงปู่หลุยจันทสาโร หนึ่ง คบเพื่อนดี มีธรรมเป็นเพื่อน ใจย่อมไม่หลงทาง ในเส้นทางของธรรม การมีเพื่อนดี เปรียบเสมือนมีแสงไฟส่องนำทางในคืนมืด เพื่อนดีในที่นี้ไม่ใช่เพื่อนที่ทำให้เราสบาย แต่คือเพื่อนที่ทำให้เราตื่น คือผู้ที่กล้าเตือนเราเมื่อเราพลาด ผู้ที่ชี้ให้เราเห็นเมื่อใจเรากำลังหลงทาง ดังเช่น หลวงปู่ชอบ หลวงปู่ขาว และหลวงปู่หลุย ทั้งสามเป็นกัลยาณมิตรที่แท้ เมื่อพบกันก็พูดแต่เรื่องธรรม สนทนาเรื่องการภาวนา แนะนำกันด้วยเมตตา ไม่มีเรื่องโลก เรื่องตำแหน่ง หรือเรื่องวัตถุใดเข้ามาเจือปน
นั่นแหละ คือเพื่อนแท้ทางธรรม เพื่อนที่ไม่ฉุดลง แต่ยกใจให้สูงขึ้น เพื่อนที่ไม่พาไปหลงในโลก แต่ชี้ให้เห็นทางสว่างแห่งพระนิพพาน คุณเราทุกคนจึงควรพิจารณาว่า ในชีวิตนี้เรามีเพื่อนแบบไหน เพื่อนที่คุยแล้วใจสงบ หรือเพื่อนที่คุยแล้วใจฟุ้งซ่าน ถ้าอยากให้ชีวิตไปในทางดี จงเลือกคบเพื่อนที่พาเราใกล้ธรรม เพราะคบเพื่อนดีมีธรรมเป็นเพื่อน ใจย่อมไม่หลงทาง จริงแท้เสมอ
ความอ่อนน้อมไม่ทำให้ใครต่ำลง มีแต่ยกใจให้สูงขึ้น แม้หลวงปู่ชอบและหลวงปู่ขาว จะบรรลุธรรมขั้นสูง แต่เมื่อได้พบหลวงปู่หลุย ทั้งสองท่านก็ยังเต็มเปี่ยมด้วยความเคารพ อ่อนน้อม ไม่ถือตัวว่าเราได้แล้ว หรือเราดีกว่าใคร กลับพูดคุยด้วยเมตตา ถ่อมตนและให้เกียรติในความเพียรของกันและกัน ในทางธรรม ความอ่อนน้อมคือรากของปัญญา ผู้ที่อ่อนน้อมคือผู้พร้อมจะเรียนรู้ แต่ผู้ที่หยิ่งทะนงคือผู้ปิดประตูแห่งการพัฒนา การกราบ การไหว้ การยอมรับฟังผู้อื่น ไม่ได้ทำให้เราต่ำลงเลย ตรงกันข้าม มันยกใจของเราให้สูงขึ้น เพราะใจที่อ่อนน้อมคือใจที่สงบ ใจที่สงบคือใจที่ใกล้ธรรม ดังนั้น ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะใด จะสูงหรือต่ำเพียงไหน จงรักษาความอ่อนน้อมไว้อย่างงามงด เพราะนั่นคือ เครื่องประดับใจที่ไม่มีวันตกยุค
อย่าให้ภาระภายนอกกลบเสียงธรรมในใจ หลวงปู่หลุยในเวลานั้นท่านยังคงมีภาระดูแลหมู่พระเณร ช่วยหลวงปู่มั่นในงานภายนอก แต่ใจของท่านกลับยังไม่ลืมเป้าหมายใหญ่ การทำเพียรภายใน หลวงปู่ชอบจึงเตือนสหธรรมิกของท่านอย่างนุ่มนวลว่า ภาระภายนอกให้พักไว้บ้าง ให้มุ่งแต่เพียรภายในเป็นหลัก คำสอนนี้ลึกซึ้งนัก เพราะคนทั่วไปในโลกนี้มักปล่อยให้ภาระหน้าที่กินเวลาไปจนหมด ทำงานจนลืมหายใจ คิดจนใจไม่เคยสงบ เสียงของธรรมในใจจึงค่อยๆเบาจนแทบไม่ได้ยิน
หลวงปู่ชอบสอนโดยปริยายว่า อย่าปล่อยให้เสียงของโลกดังจนกลบเสียงของธรรม อย่าทำแต่ภายนอกจนลืมดูใจภายใน แม้เราจะมีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัว ต้องทำงาน ต้องรับผิดชอบ แต่ก็อย่าลืมพักใจไว้กับธรรมวันละนิด เพราะเมื่อใจสงบ เราจะทำทุกอย่างได้ดีขึ้นเอง หน้าที่และธรรมะต้องเดินคู่กัน ธรรมะไม่ได้สอนให้หนีโลก แต่สอนให้เราอยู่ในโลกอย่างไม่ทุกข์ เช่นเดียวกับหลวงปู่หลุย ที่แม้จะมีหน้าที่ภายนอกมากมาย แต่ท่านก็ยังไม่ละการภาวนา ยังรักษาใจให้มั่นอยู่ในธรรม หน้าที่คือสิ่งที่เราต้องทำ แต่ธรรมะคือสิ่งที่ทำให้เรารู้อย่างไรควรทำ หากมีแต่หน้าที่แต่ไม่มีธรรมะ ใจก็จะร้อน แต่ถ้ามีธรรมะโดยไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ โลกก็ไม่สมดุล ดังนั้น การใช้ชีวิตที่ถูกต้องคือทำหน้าที่ด้วยธรรมะ และรักษาธรรมะไว้กลางหน้าที่ เราจะไม่เหนื่อยเกินไป ไม่หลง ไม่ฟุ้ง ไม่ท้อ เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งที่ทำล้วนเป็นส่วนของการฝึกใจ
ความเพียรอย่างไม่ท้อ คือสะพานทองแห่งชีวิต หลวงปู่หลุย หลังจากองค์หลวงปู่มั่นละขันธ์แล้ว ท่านยังคงออกธุดงค์เดินป่าเดินดง ไปภาวนาในถ้ำต่างๆ จนสำเร็จธรรมที่ถ้ำแก้งยาว นั่นคือผลแห่งความเพียรอันไม่หยุดยั้ง ในทางธรรมไม่มีใครสำเร็จด้วยความสะดวก ทุกท่านล้วนผ่านความเหน็ดเหนื่อย ความกลัว ความเจ็บป่วย ความสงสัย แต่สิ่งที่ทำให้ท่านข้ามพ้นได้ คือ ความเพียรอย่างไม่ท้อถอย ในชีวิตของเราก็เช่นกัน ทุกคนล้วนมีอุปสรรค มีทุกข์ มีปัญหา แต่หากเรายังเดินไปด้วยใจที่ไม่ยอมแพ้ ทุกก้าวจะพาเราเข้าใกล้สะพานทองแห่งชีวิต คือ ชีวิตที่เข้าใจธรรม เข้าใจตน และไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด
เรื่องราวของหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ขาว และหลวงปู่หลุย ไม่ได้สอนให้เราหนีโลก แต่สอนให้เราอยู่เหนือโลก ไม่ได้สอนให้เราเลิกหน้าที่ แต่สอนให้เราทำด้วยใจที่สงบ ไม่ได้สอนให้เราหยุดเพียร แต่สอนให้เพียรอย่างรู้ทาง เมื่อเรามีเพื่อนดี มีความอ่อนน้อม รู้วางภาระ ฟังเสียงธรรมในใจ ทำหน้าที่ด้วยธรรมะ และเพียรอย่างไม่ท้อถอย เราก็เดินอยู่บนหนทางเดียวกับท่าน หนทางของผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน และสุดท้าย ธรรมะที่แท้ไม่ได้อยู่ในป่า ไม่ได้อยู่ในถ้ำ แต่อยู่ในใจที่ฝึกดีแล้วของเราทุกคน